โอเคครับ สวัสดี แม่ยาย
ฮะ
รถแมคโครกำลังสิออกไปเฮ็ดไฮ่เด้อนี่ ออกไปนาแน่
เออ มา ออกมาแล้ว กูอยู่นาแล้วนะ
โอ้ อยู่นาแล้วแม่นบ่ โอเค โอเค ถ่าอยู่หั่นล่ะ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมครับ ชาวยูทูบทุกท่านครับ วันนี้งาน ไปทำงานกันครับผม โอ้ ยางอ่อนเถอะวะ โอ้ มันขึ้นเนินตรงนี้ เข้ามาแล้วไม่ได้เอาลงครับ เมื่อวานนี้เอาแขนลงไว้นะครับ ฝนตกแต่เช้าเลยครับวันนี้ แต่โชคดีไม่ตกแรงครับ โอ้ หิ้วบุ้งกี๋ไปไสครับ กำลังออกไปนี่แหละ ยันมาครับ ยันมา ห่อบุ้งกี๋ไปทีละสองอันหมดเด้ <laughs> ห่อไปทีละสองเลย มันเปลี่ยนง่ายปะครับเนี่ย เปลี่ยนง่ายปะ เปลี่ยนบุ้งกี๋ อ๋อ เด้ อ๋อ ฮะ บ่แฮงดอก ส่ำเห็นนี่ล่ะ
เขาว่าเขาจะเกียดมัน รถไถมันเกียดอีก นี่ว่า
เกียดไส
เกียดข้างเลยนะ
เออ เขาสิรถไถมาเกียด
เขาจะรถไถมาเกียด
ครับ ไปครับ รถเฮาสิออกยากบ่น้อบัดพี่น้อง มา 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 มามามา เออ เราไปถ่ายอยู่หน้าแล้ว โอ้ คนบอกว่าถุงลมใช้ไม่ดีครับ มันก็ แต่ว่ามันวิ่งนิ่มมากเลยนะ <laughs> หน้างานวันนี้ บ้านผมเรียกว่างานข้อล่อแค่แร่ครับ ทำงานนี้เสร็จนะครับ ก็จะย้ายไป งาน นั่นต่อครับทีนี้ งานทอยครับ งานทอย งานทอยกันต่อเลย เหวี่ยงดินมาถมนะครับสระนี้ครับ ถมสระนิดเดียวครับ จะไปตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับ เพราะว่าสระลูกนี้นะครับ มันเป็น มันแบ่งครึ่งกันนะครับ พี่กับน้องครับแบ่งครึ่งกัน ไม่ใช่ครึ่งหรอก มันเสี้ยวมาครับเสี้ยวมาตรงนี้ เสี้ยวไป เอิ้นมาเบิ่งบ้านสิถมเบิดนี่ดีใจเบิดครับพี่น้อง เลยให้อาจารย์กัปตันหลนล้อเหล็กครับ มา ทำให้สัก แป๊บหนึ่งครับ ไปซ้ำนี่บ่
ฮะ
เอาหลอกไปซ้ำนี่บ่ เอาของมาบ้านใส่ให้นี่เลยเดี๋ยวบัดนี้
อยากว่านก็ว่านไปจานเขาอยากว่านก็บ่ว่านรวมแล้ว ว่านก็ได้
บ่ได้เฮ็ดพอยี่หัดเด้
เออ
เจ้าบ่ได้เฮ็ดเด้
บ่เฮ็ด2-3 ปีแล้ว
ฮะ
บ่เฮ็ด2-3 ปีแล้ว
ฮะ
ไล่สด
อืม
เฮ็ดจังซี่ล่ะเจ้
ซี่แล้ว ถ่ายอยู่ซี่แล้ว
เอามาไป ได้อยู่ว่าจานเดียวนี้
หืม
ได้อยู่ว่า ได้จักมื้อแล้วเด้อ
ฮะ
ได้จักมื้อแล้ว
แล้วแต่บางเดือนก็ได้หลายบางเดือนก็ได้น้อย บางเดือนก็ได้หลายบางเดือนก็ได้น้อย YouTube เนี่ย ไม่ตายตัวครับเหมือนกัน ไปยืนเล่งเบิ้งดู ไปส่งอาจารย์โหลนล้อเหล็กกัปตันโหลนล้อเหล็กนะครับ ไปสู่หน้างานอีก ก็จะ ไป หาสารวัตรนะครับทีนี้ สารวัตรทำงานบ่อเมื่อวานนี้จบไปนะครับเมื่อวานตอนเย็นครับ ไปต่ออีกแปลงหนึ่งครับอีกที่หนึ่ง ว่าสิได้อยู่มือเดียวก็ได้อยู่สองมือครับอยู่หัน ความเร็วก็นะครับผมสำหรับซานี่นะครับ เท่าๆกันนะครับกับโกเบโก้นะครับ พอๆกันนะครับ เพราะว่ากระบอกฮุ่งกีสเปค ไม่ว่าจะเป็นสเปคของ ปั๊มนะครับผมก็ ขนาดอัตราการไหลเท่ากันนะครับ อัตราการไหลเท่ากัน โกเบโก้ Mark 8ครับ ตัวกระบอกนี้ก็ผมยังไม่เคยวัดดูนะสำหรับ กระบอก ของโกเบโก้ครับ แต่ว่าน่าจะเท่ากันนะครับกระบอกโกเบโก้ เพราะว่าอะไรนะครับอะไรเกือบทุกชิ้นครับผม ใช้ได้กับโกเบโก้ครับ นี่ ซานี่นี่ครับ เรียกว่าเกือบทุกชิ้นเลยก็ว่าได้ครับ ใช้กันได้กับโกเบโก้ครับ เกือบจะจบลงไปครับ ทำออกแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ผมสระนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นคันแดนนะครับ กวดกันไปเลยเนี่ย ไปเลย ใส่ทางกันไปเลย ไปเลย